โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับเคียร์สตูดิโอแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นอ่ะ ไม่ใช่เล่นสิ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำแอนิเมชันนะฮะ ก็ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี เกี่ยวกับ อ่า ความรู้เกี่ยวกับ อ่าอะไรวะ อ่า พวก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 อ่า การเคลื่อนไหว ของ อ่าการ์ตูนนะเออโอเค ไม่รู้จะพูดยังไง ช่างเถอะ ไปชมกันในคลิปกันเลย let's go โอเคนะครับ ก็เมื่อเราเข้ามาแล้วนะฮะ หน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะฮะ เราก็จะกดครับที่ตัวบวกตัวบวกนะฮะ เนี่ย กดไปเลยปั๊บ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ก็จะมีคำว่าเลือกขนาด อ่า หรือความชัดนะฮะ ส่วนวันเฟรมต่อวินะฮะ ก็คือ สิบสอง ผมแนะนำให้ปรับเป็น แปด นะฮะ ส่วนขาการ์ตูนนะฮะ ให้อยากให้ปรับประมาณ ห้าถึงหก ฮะ ประมาณนี้ ถือถือว่าได้การเลยนะฮะ ส่วน แปด นี่เอาไว้ทำพวก intro ก็ได้นะฮะ โอเค กดไปก่อน จะเลือกพื้นหลังเป็นอะไรก็ได้นะครับ เช่นสีขาว แบบนี้ก็จะเป็นสีขาว ถ้าเลือกเป็นสีแดงก็ สีแดงได้เลยฮะ ส่วนมากผมจะใช้เป็นสีขาวแบบนี้จะมากกว่า โอเค จากนั้นครูต้องตั้งชื่อแอนิเมชันนะฮะ ปึ๊บ ไปเลยก็แล้วกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่า flip อะไรอะ flipper clip EP ศูนย์นะฮะ โอเค กดเข้าไปสร้างโปรเจกต์ เมื่อเรากดสร้างโปรเจกต์นะฮะ ก็รอสักครู่นะฮะ มันก็จะเข้ามาทางแอปแบบนี้นะฮะ ผมอธิบายสั้นๆนะฮะ ในทั้งหมดของอุปกรณ์แบบนี้นะฮะ ซึ่งอันแรกนะครับคือตัวรวบอ่าไอตัวนี้ใช่ไหมที่มันเหมือนเป็นรูปตัวเพลงอ่ะ กดไปปุ๊บมันจะเล่น ถ้าเกิดเราแบบทำแบบนี้ใช่ไหมปุ๊บ แล้วก็บวกไปอีกปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ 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 ประมาณนี้ใช่ไหม ดู ปึ๊บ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 โอเค มันจะเป็นการเพลย์นะฮะ โอเค ส่วนต่อไปนะฮะก็คือปากกานะฮะ ซึ่งเมื่อเรากดมานะมันจะอยู่ในหน้าต่างแบบนี้ใช่ไหม กดเข้าไปปุ๊บ มันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา นี่เป็นการปรับขนาดของ ความใหญ่ ความเล็ก ของปากกาของเรานะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการเลือกสีต่างๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากเก็บสีนะฮะ เราก็แค่กดบวกตรงนี้ นี่เห็นไหม กดไป มันก็จะบวกเป็น ปุ่มสีที่เราแบบบวกไว้ เช่น เช่น เราก็บวกไว้ตรงนี้ กดไปปุ๊บ มันจะบวกสีให้เรา โอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรมาก อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นการดูดสีฮะ ตรงนี้ เป็นการดูดสี โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรมากฮะ แล้วก็กดตัวนี้ไปจะเป็นการเลือกของปากกาต่างๆนะฮะ พู่กันดินสอสีอะไรต่างๆแบบนี้นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นยางลบนะฮะ ยางลบนี่จะสามารถปรับความ อ่า ความใหญ่ความเล็กได้ฮะ แล้วก็ อ่า เหมือนจะเป็นความแบบ แบบเบลอๆฮะ ถ้าปรับนี้จะเป็นแบบเบลอๆ แต่ถ้าเกิดเราปรับให้มันเข้มๆนี่ มันก็จะแบบ อ่า แบบดับเลย เออ หายไปเลย มันไม่เบลอๆอ่ะ เออ โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นความจางความเข้มอะไรประมาณนี้นะ แล้วที่เราลบไปเห็นไหมประมาณนี้ เราต้องให้เป็นศูนย์นะ ถึงจะลบได้หมด อ่า ทำไมไม่ลบอ่ะ เอ่อ ช่างมันฮะ เอาไม่ใช่ มันต้องปรับเป็นร้อยฮะ ถึงจะลบได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ส่วนต่อไปนะครับ ไอ้รูปเหมือนห่วงยางอะไรสักอย่างนี้นะฮะ เมื่อเราใช้นะฮะ เวลาเราเราทำแบบนี้ปุ๊บ เราจะสามารถย่อขยายได้ฮะ ส่วนไอ้ข้างบนจุดๆนี้ฮะ เราก็สามารถหมุนได้ฮะ สามารถขยับเขยื้อนได้ทุกอย่าง ประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นการพลิก พลิกขึ้นพลิกลง อันนี้ก็จะเป็นการลบนะฮะ โอเค ส่วนต่อไปนะครับ เรามาดูกับถังสีฮะ ถังสีไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็แค่นำสีที่เรา อ่า ต้องการที่จะลงสีนะมาไปแบบนี้ ง่ายๆฮะ ส่วนต่อไปนะครับก็คือ text เมื่อเราใส่ข้อความไปฮะ เช่น อ่า โอ พี ฮะ ก็จะได้เป็น โอ พี ส่วนนี้ก็จะเป็นฟอนต์นะ อ่า เอ เอ เนี่ย เอ เอ ฟอนต์ เลือกตามใจชอบเลยฮะ จะเป็นแบบนี้ก็ได้ สวยงาม แต่จะ แต่เราไม่สามารถไปแก้ไขมันได้อีกนะฮะ นอกจากเราจะทำใหม่หมดเลย ส่วนอันนี้ อืม ไม่เคย อันนี้ผมไม่เคย ไม่เคยได้สังเกตนะ ก็ไม่รู้ถ้าใครรู้ครับ คอมเมนต์ผมบอกได้นะ ขออภัยนะ ตรงนี้จุดนี้ผมไม่รู้จริงๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีของเทคนะฮะ ตอนที่เราพิมพ์ไป โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการใส่เพลงนะฮะ ซึ่ง FlipaClip ที่ผมใช้นะฮะ เป็นรุ่นแบบพรีเมียมนะครับ ปลดล็อกทุกอย่างแล้ว สามารถปลดล็อก อ่า layer นะฮะ ได้ทั้งหมด หก layer ถ้าเกิดโหลดใน Play Store นะฮะ ก็จะปลดล็อกได้แค่ สาม layer แต่ถ้าเกิดโหลดยังไงอะ อ่า ใน Happy Mod นะฮะ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิป อ่า Happy Mod อ่า แจก Happy Mod เรียบร้อยแล้วนะฮะ สามารถไปค้นหาได้นะ ในช่องผม โอเค จากนั้นก็จะสามารถบอกได้หก layer ใช่ไหม ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ โอเค เรามาอธิบายกันต่อนะ เสียงตรงนี้ ซึ่งเสียงตรงนี้นะครับ อ่า ไอ้จนเหมือนดาวน์โหลดนี่จะเป็นการ อ่า เอาเสียงจากในแกลเลอรี่ หรือที่เราโหลดมานะฮะ ส่วนอันที่สองนี่ จะเป็นการเอาเพลงจาก อ่า ของ FlipaClip นะฮะ มาใช้ ส่วนอันที่สามนะครับ ก็จะเป็นการพากย์เสียงของเรานะฮะ เช่น อ่าไม่ได้นะฮะ ก็ตอนนี้แล้วผมกำลังอัดอยู่ ผมไม่สามารถ ทำการอัดเสียงได้นะฮะ ส่วนขวาบนนะฮะ ไม่มีอะไรมากนะก็จะเป็นการ อ่าสร้างภาพยนตร์นะครับ เมื่อเราทำคลิปทุกอย่างอ่าวาดทุกอย่างเสร็จแล้ว จะไปสร้างภาพยนตร์ ส่วนเสียงตัวนี้ครับ ก็จะเป็นแต่ละเสียงนะที่เราบวกมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ เราจะสามารถ ปิด หรือว่าจะล็อกเสียงได้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค ส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ โอเคนะครับ ต่อไปเราก็มาดูที่เออสามจุดนะฮะ ข้างบนสามจุด อ๋อ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ไม้บรรทัดนี้นะฮะ ก็จะเป็นการอ่าวาดให้มันตรงๆแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวอธิบายไปเลย วงกลมก็จะเป็นการทำวงกลมที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะแบบนี้ สี่เหลี่ยมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้เนี่ย ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้ โอเค เมื่อเราใช้สองนิ้วนะ นิ้วโป้ของนิ้วขวา มือขวา แล้วก็ นิ้วโป้ของมือซ้ายนะก็จะทำการย่อขยายได้นะ แบบนี้ แล้วก็ต่อไปนะฮะ จะเป็นอ่าไอ้ตรงนี้ครับไอ้จุดเมื่อกี้เนี่ยที่ผมกดไปเพิ่มนี้แบบนี้ มันจะเป็นการทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบยังไงสมมติเราย่อขยายไปไกลๆมากใช่ไหม กดมาปุ๊บก็จะอยู่เหมือนเดิม แบบตรงๆเป๊ะๆเลย โอเคไม่มีอะไรมากส่วนนี้ก็จะเป็นการ copy ฮะ แล้วก็เพจวางได้เลย แบบนี้ ส่วนสามจุดแบบนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งค่าโปรเจกต์นะฮะก็คือโปรเจกต์ที่เราสร้างมาเมื่อกี้ครับเราสามารถแก้ไขได้แต่ส่วนที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ก็คือเจ็ดร้อยยี่สิบฮะ ไม่เป็นไรมาก โอเคก็เครื่องมือดูเฟรมฮะ เครื่องมือดูเฟรมนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าดูเครื่องมือของเรานะครับ สมมุติ เราอยาก copy แล้วก็วางไปเลยครับ แบบนี้สวยงามมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นการเลือกทั้งหมด เราไม่เอะใจนี่ก็จะเป็นการอ่า บวกเฟรมระวังก่อนหรือหลังก็ได้ครับ หรือว่าระหว่างทั้งหมดก็ได้ประมาณนี้ โอเค ส่วน อ่า on on หรือเปล่า <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย on เออเออเออไม่รู้ฮะ ก็จะเป็นการอ่าเปิดฮะ สมมติถ้าเกิดเราต้องการที่จะแบบยังไง แบบ อ่า เห็นไหมที่มันจะเป็นเงาเนี่ย เงาแบบนี้เลย ถ้าเกิดเราอยากให้อันนี้มันเป็นขยับอันนี้ เราก็จะให้มันขยับมาด้านหลัง เราจะได้รู้ตำแหน่งของรูปภาพมันที่เหลือครับมาอยู่ตรงไหน เห็นไหม แบบนี้ อันนี้คือตรงนี้ เห็นไหม ส่วนต่อไปนะครับ ถ้าเกิด อ่า ตารางนะฮะ ถ้าเราเกิดเปิดไว้ก็จะเป็นตารางสาสี่เหลี่ยมแบบนี้เนี่ย ซึ่งมันจะง่ายต่อสำหรับคนที่เพิ่งหัดวาดนะฮะ ประมาณนี้ สมมติอยากวาดดวงตาเนี่ย เออ นี่ ตึกตึก ปึ๊ก นี่เสร็จละ ประมาณนี้ ส่วน add image นะฮะ ก็จะเป็นการเอารูปจากแกลเลอรี่ของเรานะฮะ ไม่มีอะไรมาก เฮ้ย ส่วนเพิ่มวิดีโอฮะก็จะเป็นการเอาวิดีโอจากแกลเลอรี่ของเรามาเหมือนกันนะฮะ สร้างภาพยนตร์ก็ไม่ต้องอธิบายมากแล้วครับ ก็เมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้ว จะเป็นการสร้างภาพยนตร์ของเรา ถ้าเกิดเราสร้างภาพยนตร์ไปปุ๊บก็จะมาสร้างไปเลย หรือว่าจะสร้างเป็น GIF พี เอ็น จี ก็ได้นะฮะ ได้หมด โอเคนะครับ เมื่อเราอธิบายทั้งข้างในหมดแล้วนะฮะ ก็พอจะเข้าข้อเดาๆกันได้แล้วนะ ถ้าเกิดมีใครสงสัย layer นะฮะ layer นี่หมายถึงอะไรนะ สมมติเราต้องการที่จะลงสีด้านหลังเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็บวกอีก layer หนึ่งมาเป็นแบบนี้ เห็นไหม เราแบบยังไงเออ มันไม่ทับกันอะเส้นทุกอย่างมันไม่ทับกันเลย ประมาณนั้น สมมติ เอ้ย เราวาดผิด ลบ เห็นไหม เราไม่ได้ลบ เอ่อเฉพาะสีน้ำเงินนะฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายด้านนอกต่อนะฮะ โอเคนะครับ เมื่อเราออกมาดูสู่ด้านนอกนะฮะ ก็จะมีภาพยนตร์ ภาพยนตร์ก็คือภาพยนตร์ที่เราสร้างไว้แล้วนะฮะ โปรเจกต์นี้คือเรากำลังทำนะฮะ แล้วก็กดไปที่ตั้งค่าเลยฮะ ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นการ follow ติดตามของ Fliapaclip นะฮะ เราติดตามข่าวสารได้จากที่ไหนนะฮะ ทาง YouTube Instagram Twitch Facebook ต่างๆ นานานะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เฟอร์นิเจอร์พรีเมียมนะครับ ก็คือเฟอร์นิเจอร์ที่ผมโหลดมาเป็น mod นะฮะ ซึ่งพวกนี้มันก็จะต้องให้เติมเอานะฮะ ประมาณนี้ แต่ว่าผมโหลดมาจาก อ่า เป็น mod ไง มันก็เลยไม่ต้องเสียเงินอะไรมาก มันก็มีแบบเป็น mod มาให้เลย ส่วน ส่วน audio นี่ก็จะเป็นการใส่เสียงนะฮะ อ๋อ นี่ไม่เกี่ยว ไม่รู้ โอเค ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการ อ่า เมื่อเรากดเปิดไปนะฮะ ซึ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นการให้แบบมันจะแบบหมุนติ้วๆนะฮะ ประมาณนี้ ส่วนบัญชีนี้ก็จะเป็น YouTube ปดี โอเค รายงานจุดบกพร่องก็จะเป็นรายงานที่เราพบปัญหานะ ส่วนวิธีการวาดปากกาคืออะไร ปากกาสไตล์และการแตะ อ๋อ จะเป็นสไตล์ของแต่ละสไตล์แต่ละคนนะฮะ จะเป็นการเปิดเปิดปิดปิดนะฮะ ประมาณนั้น ส่วน make movie file นี่ก็คืออะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูเลย ไม่ไม่ไฟล์ movie อันนี้นะฮะ มันไม่มีผลกับอันนี้เหมือนกันนะ ประมาณนี้ เดี๋ยว ขอเช็คอันนี้ก่อน กดปิดไปก่อนนะฮะ การวาดนี้ก็น่าจะเป็น อ่า ยังไงอะ เมื่อเรากดไปปุ๊บ มันจะ มันจะมีการหมุนให้ มันจะเป็นการหมุนให้ อ่า กับรูปภาพของเราครับ ถ้าใครแบบยังไงเนี่ย แบบอยากวาดให้มันแบบเข้าเข้ากับมือตัวเองนะ แต่ผมไม่ขอแนะนำให้ให้ปิดไปเลย เพราะว่ามันจะกระตุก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 นะฮะ โอเค ปิดไปเลย โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังทำ โอ พี ทู อยู่นะฮะ ประมาณนี้ อยู่ที่ช่วงกำลังทำอยู่นะ ประมาณนี้ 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 รอดูได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผม ให้ผมด้วยนะฮะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย จูจูใจใจ อย่าลืมมากดไลค์เพจผมด้วยล่ะ บ๊ายบาย see you again.